การทำงานของกีตาร์ตัวนี้นะครับ ทาง shop จะทำการแก้ไขแล้วก็ปรับแต่งในเรื่องของ fret นะครับทำการเปลี่ยน fret ต้นคอ ส่วนเรื่องของจำนวนเดี๋ยวทาง shop เช็คให้อีกทีนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก 6 ชิ้นประมาณนี้นะครับ ทำการเปลี่ยน fret เปลี่ยนสาย set action ใหม่ กีตาร์จะเล่นได้ดีเลยนะครับ พอทำ action ใหม่ให้มันได้ค่ามาตรฐานของเขา พอ action สูงคุมโน้ตยากนะครับ โน้ตในคอเพี้ยนทำให้เราไม่อยากเล่นกีตาร์ เพราะฉะนั้นจัดการให้ใหม่นะครับ เดี๋ยว set up เรียกค่าที่ดีที่สุดของกีตาร์ตัวนี้ขึ้นมาเลย งานแบบนี้ทาง shop ทำได้นะครับ สบาย งาน fret ไม่ต้องไปปล่อยนะครับ มันเกิดปัญหาที่ตัว fret ตอนนี้นะครับ เนี่ย fret สึกบุ๋มลงไปเป็นร่อง แบบนี้แล้วถ้าเราทำการ set up ไปมันจะได้เซตเป็น step หลบนะครับ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยยังไงก็ต้องแก้งาน fret อยู่แล้วนะครับ หนีไม่พ้นเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าอยากให้มันออกมาดีแล้วก็ perfect เนี่ย ก่อนที่ fingerboard จะเสียหายทำการเปลี่ยน fret ไปเลยนะครับ